โหมันรกจังอ่ะ เดี๋ยว จะไปเก็บ something สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นสวนข้างๆบริษัทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน โหเขาปลูกมีขาด้วย กลัวแมงบุ้งอ่ะ กลัวแมงบุ้งตัวหน้าเขียวๆอ่ะ อะไรวะเนี่ย รกจังเลย สะระแหน่ นี่ อยู่นี่ หนึ่งต้น ที่จะมาเก็บก็คืออันนี้แหละค่ะ เก็บไปฝากเพื่อน มี กวาง ไม่ขยับเลยเหรอ ทำยังไงวะต้องเอาแฟลชไดรฟ์มาดึงเอาเหรอ
ไม่แต่มันไม่วิ่งมันวิ่งเหมือนแบบ ปกติมันจะต้องหมุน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 มันเป็นใช่ปะ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะต้องแบ่งเป็นโฟลเดอร์เล็กๆอ่ะแบ่งเป็นโฟลเดอร์เล็กๆแล้วก็ ค่อยๆเอาออกไปทีละโฟลเดอร์เพราะถ้ามันเอาออกไปทีเยอะงั้นบางทีรูปเดี๋ยวรูปตัวเองจะหายนะ
ช่างแม่ง
ช่างแม่งได้ไงรูปไอ้โม่ไม่ใช่เหรอ
เออเต็มหมดแหละทั้ง
จำได้ว่ารูปนั้นอ่ะเขาเคยเก็บให้ตัวเองอยู่นะ เดี๋ยวย้ายให้อุ้ยเนี่ยเพียบเลยอ่ะ
โตนี่
แม่เจ้า เดี๋ยวขอเด็ดตัวนะ
เออไปแล้ว
เอาไปใส่อะไรดีอะ
ต้ม
ต้มไก่เหรอ เมาไหม
ผัดก็ได้ มันก็ใส่น้ำน้อย สวยเลย
คราวที่แล้วก็เก็บไปในตู้เย็นก็ไม่ได้กินเลยกินไม่เป็นแต่ว่าเก็บไปงั้นอ่ะ โอ้ย สวยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เขาถือว่าผิดกฎหมายไหมอ่ะ
ไม่ผิดหรอกเขาให้ปลูกได้
เดี๋ยวนี้ กฎหมายก็ยังให้กินได้อยู่ใช่ไหม อุ้ยแม่เจ้า
โอ้ยแต่มะเขือยาวออกเยอะเลยว่ะ
เนี่ยเอาไม่เยอะเอานิดเดียว เอาไปใส่ต้มไก่
มะเขือยาวออกลูกเยอะ
ใช่มะเขือยาวออกลูกตั้งเยอะ โอ้ย
ไม่เคยมาดูเลยนะเนี่ย
กลัวกลัวกลัวหนอนอีเมจโจได้อ่ะ เอ้ย เอาแค่นี้พอที่เด้อ นี่
ป้ามาจังหวะไม่ ได้ลืมไม่ได้ดูมันว่าตอนมันอยู่
หืม หรือมะเขือยาว มา <coughs> ไม่ใช่ส่องแล้วเจอหนอนเขียวๆนะฉันกระโดดนี่แบบว่า ทะลุเพดานเลยนะ
ไม่ได้บอกเนี่ย
มะเขือยาวก็มี
ดูใหญ่เลยอันนี้
น่ามีตั้งหลายลูก
เยอะเลย
เอาไปทอดใส่ไข่
เดี๋ยวเขามาเก็บ
โอ้ ย ใครปลูก
ต้มจิ้มน้ำพริกพิชาติแล้ว
โอ้ยชาติมันใครได้เป็นเมียมันเนี่ยโชคดีเลยนะเสียดายแล้วไม่เอา <laughs> ขาก็มี อุ้ยแต่ว่ามะเขือเทศมันตายแล้ว
ตายไปหมดแล้วเนี่ย
แต่ก่อนมันมีลูกปะ
ไม่ได้มาดูเลยมีอยู่มั้ง
อื ม ต้นคูณเหรอ
โอ้ยนี่ต้นนี้เต็มเลย
ไหน อะไรอ่ะ
แม่โน่
อุ้ยมะเขือยาว เออมะเขือยาวเพียบเลยอ่ะ ค่ะ นี่สบายเลยนะค่ะขุดเอาไอ้นี่มันมากินเอาหน่อมันอ่ะ เอามาลวกไอเบียร์มันชอบ นี่ตำลึง
โอ้
ถ้าฉันล้มแกดึงฉันด้วยนะอุ้ยตะไคร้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 
อืม อืม
เออลูกน้อยๆน่ารักอ่ะ
เอามาเก็บ
ตะไคร้
มะเขือพวงออกจะดอก
มะเขือพวงเยอะเลยต้นที่อยู่บริษัทที่นู่นอ่ะข้างหลังอ่ะ
เนี่ยมันออกจะดอก
มันไม่ค่อยมีนะอันนี้ไม่เห็นมีลูกเลยมีแต่ดอก
ลูกมันยังไม่ออกมันจะดอก
อีกสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาเก็บไว้ให้เขาด้วยนะอุ้ยมีเห็นมีรังนกด้วยไง ไอ้กวางมีรังนกด้วย
อืม
เดี๋ยวดูก่อนนะฉันส่องกล้องไว้ก่อนเผื่อมันเห็นนกอ่ะใครนก
ได้จ้ะ ไม่ใช่คือ
ใบมะกรูดใบมะกรูด ใบชะพูเพียบเลยอ่ะ ยอดสุดยอด
มันไม่ยอมออกไปสักที
ไปดีกว่าพวกเรา
เมาอยู่นั่นน่ะ
<laughs> ตะเลงเหรอ
เออ